นี่เป็นอีก หนึ่งคู่ที่สวยสดงดงามนะถ้าปิดคู่นี้ก็เดี๋ยวเผื่อจะให้ราคาพิเศษ ครับก็สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับก็สวัสดียามเช้านะครับเว้นคลิปไว้2วันนะเพื่อมาลงวันนี้นะครับพอดีก็หลังจากวันนั้นนะครับก็สัญญาว่าจะมี พิมพ์เศียรเล็กมาให้ดูนะครับวันนี้ก็มีมาให้ดูแล้วนะครับ1องค์เดี๋ยวค่อยขั้นไว้ก่อนละกันนะครับสภาพใช้และสวยจริงๆนะครับก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็แอดไลน์มาได้นะครับเผื่อมีองค์ไหนถูกใจนะครับก็ชื่นชอบสอบถามราคาได้เลยนะครับ เปิดมาที่องค์แรกนะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ วัดบางคลานผมดูเป็นวัดบางคลานนะครับหล่อล่ำบึก องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 5,500 บาทครับ ก็เปิดแพงนี้ไม่ใช่อะไรนะ FC ก็ต่อรองราคาได้นะครับ เปิด 5,500 นะก็ส่วนราคามาได้เลยนะท่านใดจะส่วนมา 3,500 4,000 อะไรอย่างนี้นะครับ ผมดูเก่าแท้ถึงนะครับ พระทุกองค์ที่ผ่านตาผมนะผมต้องดูดีทุกองค์นะผมต้องคัดกรองมาดีแล้วนะครับ FC ถ้าชื่นชอบนะครับก็ไม่ต้องลังเลใจนะครับถามได้เลยนะครับ นี่ต่อมาองค์นี้เป็นพิมพ์ เศียรเล็กนะครับโอ้โห เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ในตำนานนะครับแท้ดูง่ายนะครับ FC นี่แท้ดูง่ายหล่อล่ำบึกนะสภาพใช้อีกแล้วนะครับ นี่คราบสนิม เขียวอะไรก็คราบเดิมๆอีกแล้วนะครับ นี่นะครับศิลปะของพิมพ์เศียรเล็กนะ โอ้โหชัดเจนนะฮะมือต้องเป็นมือนะครับ <coughs> องค์นี้ไม่ต่อโค้ดนะครับไม่ต่อโค้ด แท้ดูง่ายนะครับ FC แท้ดูง่ายพิมพ์สังกัจจายพิมพ์เศียรเล็กนะครับนี่หลวงพ่อเงินสังกัจจายพิมพ์เศียรเล็กเป็นอย่างนี้นะครับ FC นี่เทียบกับองค์เก่านะครับเทียบกับองค์เก่าองค์นี้เป็นพิมพ์เศียรโตนะครับ องค์นี้ต่อโค้ดนะครับ ให้ดูไวๆนะเพราะว่า องค์นี้ลงมาหลายคลิปแล้วนะครับขออนุญาตผ่านนะ ลงหลายคลิปแล้ว องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ แปะเขาเรียกว่าพิมพ์ช่างหลวงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ช่างหลวงก้นอุหน้าจีนนะไม่รู้แบบนี้เขาเรียกหน้าจีนหรือเปล่านะครับแท้ดูง่ายนะครับเป็นก้นอุด้วยนะครับหายากนะ หนึ่งในใต้ล่านะครับก้นเลขหนึ่ง จึ๊บจึ๊บ <coughs> FC ดูแล้วถูกใจ องค์ไหนนะครับสอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่นะครับ หวังว่าจะมีพระเครื่องถูกใจท่านนะ ต่อมาเป็นเต่านะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะองค์นี้เปิดไว้ เท่าไหร่ดีเปิดไว้ 4,000 แล้วกันนะ FC ต่อรองราคาได้ส่วนราคาได้นะจะ 2,000 3,000 ก็แล้วแต่ สภาพใช้นะก้นต้องเป็นอย่างนี้นะฮะใต้ท้อง ไม่มีตะไบเลยนะครับ นี่แท้สภาพใช้นะครับเอาไม่แพงไม่ถึงหมื่น เอาไม่ถึงหมื่นนะครับ4,000 พอนะ เอา 4,000 พอ จึ๊บจึ๊บ ดูไม่ชัดนะครับทักมาขอรูปได้นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับต่อมาองค์นี้เป็น พระเก่าบ้างแล้วกันนะเอาพระสมเด็จนะครับองค์นี้เคยได้มา นานแล้วนะครับน่าจะสมัยตอนที่ผม ฝึกงานอยู่อยุธยาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ น่าจะได้ตอนไปเหมามา อยู่ในกรอบเก่าๆผิวเดิมๆนะครับ FC ถามว่าเคยแกะมาไหมองค์นี้น่าจะยังไม่เคยแกะนะแต่ว่า กรอบเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เนื้อหาดีมีมวลสารนะครับ FC ผมส่องเนื้อดูเนื้อเขาเป็นเนื้อมวลสารนะไม่ใช่เนื้อ แบบว่า เนื้อทำนะครับไม่ใช่เนื้อปูนปลาสเตอร์นะเป็นเนื้อมวลสารนะครับ ชอบถูกใจองค์นี้เปิดไว้ที่ 3,000 บาทนะครับต่อรองได้นิดหน่อย ต่อมาเป็น พระรอดพิมพ์เล็กบ้างละกันนะครับอยู่ในเลี่ยมจับขอบน่าจะเป็นไม่รู้ขอบเงินหรือเปล่านะ FC ก็ได้สภาพเดิมๆนะครับ นิ้วชัดๆอย่างนี้นี่พิมพ์ชัดๆที่เปิดไว้ เอา 3,000 เท่ากันนะครับ <coughs> เขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะแต่ว่าปิดก้นนะครับ นะเลี่ยม จับข้างเปิดหลังเปิดหน้านะครับ ท่านใดชอบนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นทั้งกูทั้งไหนนะครับ นะพระรอดพิมพ์เล็ก เส้นขีดเส้นใต้อะไรก็มีครบนะครับ เหมือนในหนังสือเลยนะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดนะรูปหล่อหลวงพ่อทวด เนื้ออะไรไม่รู้นะครับเนี่ยเนื้อออกดำๆนะข้างหลังเขาตอกเป็นโคตรหมูนะครับ วัดคอกหมูหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ1 2 3 4 5 5 6 ตัวนะครับ FC ลองนับดูกันเอง นะ หรือว่าถ้าใดจะปิดไปนับดูที่บ้านก็ได้นะ FC ไม่แพงเอาเปิด 2,000 พอนะครับเปิด 2,000 พอ ถูกใจทักมาได้เลยนะครับคลิปนี้เปิดแบบว่าราคาเบาๆนะครับนี่สวยนะสวยทุกองค์นะครับวันนี้ก็งัดเอาแต่ของแบบว่าเด็ดๆมาให้ดูเลยนะครับต่อมาองค์นี้เป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเป็นเหรียญไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเหรียญพัดยศ หลวงปู่สุขหรือว่าเหรียญอะไรนะเป็นเนื้อตะกั่วนะข้างหลังมีตะกรุดนะ เนื้อตะกั่วข้างหลังมีตะกรุด นะเก่าไม่เก่า FC ดูนะ แท้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้เอาเปิด 2,500 บาทแล้วกันนะ FC เอาไม่แพง 2,500 บาทนะครับ สวยถูกใจแน่นอนนะครับแท้ดูง่ายให้ดูความคมของหน้าท่านนะครับกล้องผมอาจจะไม่ชัดแต่ว่า นะเนี่ยความคมนะบวกกับสภาพใช้โอ้โห เก่าที่สุดนะครับ FC ต่อมาเป็นพระปิดตาบ้างนะครับกุน่าจะเป็นพวกกุเขมรอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ FC นะครับสวยคลาสสิกนะครับมีกิ่งด้วยนะเนี่ยอุดกิ่งนะครับเนี่ยเป็นแบบว่า โบราณจริงๆนะเนี่ยมีกิ่งด้วยนะครับ ปิดตาองค์นี้เอา 2,000 ถ้วนพอนะครับ 2,000 ถ้วน จึ๊บจึ๊บ ท่านใดเข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับก็จดเบอร์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้ตอนช่วงต้นคลิปนะครับ 0811237716 นะครับ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับอย่างที่บอก เผื่อมีองค์ไหนถูกใจโดนใจนะครับจะได้ไม่พลาดนะ ต่อมาองค์นี้เป็น <coughs> เขาเรียกว่า เหมือนเป็นช้านหมากเป็นลูกอมอะไรประมาณนี้นะครับ FC ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับเก่าจริงๆผมเคยทำคลิปไว้นานแล้วนะครับสำหรับองค์นี้ผมก็ลืมแล้วว่าหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อดิ่งหรือหลวงพ่ออะไรสักอย่าง นะครับ แท้ดูง่ายนะครับ FC เปิดไว้ 4,500 บาทนะครับ แท้ดูง่าย ลูกอม นะครับ ต่อมาเป็นสีผึ้งนะสีผึ้งหลวงพ่อทาบสุดยอดมหาเสน่ห์นะครับนี่ก็เหลือ2เม็ดสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือ2เม็ดสุดท้าย นะข้างในมีเป็นปิดทองนะผสมอยู่กับ สีผึ้งนะครับสีผึ้งหลวงพ่อทาบ แต่เขาเชื่อว่าเกี่ยวทางด้านมหาเสน่ห์อะไรประมาณนี้นะครับนี่สีผึ้งหลวงพ่อทาบ วัดกระบอกขึ้นผึ้งหรือนะครับ น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขาบอกเขาเคยมีตำนานนะที่ว่า นางสาวไทยหรืออะไรคนแถวอุตรดิตถ์เอาไปใช้แล้วก็เหมือนประกวดบนเวทีผ่านอะไรสักอย่างนี่แหละนะเหมือนประกวด นางงามหรือประกวดอะไรเนี่ยพอเขาใช้นิทาที่ริมฝีปากเล็กน้อยก็เหมือนกับ ผ่านเข้ารอบเลยอะไรประมาณนี้นะครับตามตำนานนะผมก็ลืมนะพอจะลืมนะครับต่อมาสุดท้ายนี่ก็เก่าจริงๆผมเคยเสิร์ชดูแล้วเขามีที่นะแต่ผมอะจำไม่ได้นะครับ FC แต่ว่าก็ส่องกันแบบว่าชิวๆนะครับ FC ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดมากนะครับท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจก็สอบถามได้แต่วันนี้แท้ดูง่ายนะครับ FC ผมลืมที่แค่นั้นเองนะ เนี่ยพิมพ์เขาออกเป็นแบบว่าแปลกๆด้วยนะเป็นเกจิ ที่ว่าค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะเวลาทำวัตถุมงคลออกมานะครับก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับทักมาสอบถามได้เลยนะถามว่าคลิปนี้องค์ไหนที่ จะปิดนะนี่เลย นะคู่นี้ก็อยากจะปิดนะครับ FC นะ ชึบชึบ นี่เป็นอีก หนึ่งคู่ที่สวยสดงดงามนะถ้าปิดคู่นี้ก็เดี๋ยวเผื่อจะให้ราคาพิเศษนะ FC ท่านใดชอบก็ทักมาได้นะครับคลิปนี้ขอลากันไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ